ฝนถล่มหนัก น้ำแจ่มทะลักเข้าท่วมชุมชนอำเภอแม่แจ่ม จมบาดาลหลายจุด เจ้าหน้าตี้เร่งสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ด่วน พร้อมทั้งมีการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ช่วงเจ๊าวันนี้ วันที่ 23 กันยายน 2568 มีรายงานตั้งแต่ประมาณตี 4 เกิ่ง มวลน้ำในลำน้ำแม่แจ่มได้เกิดเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน ย่านเศรษฐกิจ สถานศึกษา รวมถึงพื้นที่เกษตรของประชาชนในตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม ฝ่ายปกครอง ตังอำเภอ เจ้าหน้าตี้นะครับ ได้จ้วยกั๋นอพยพกลุ่มเปราะบางอย่างเร่งด่วน จากฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ตะวาแม่แลงตลอดสุดคืน ส่งผลหื้อวันนี้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบริเวณในพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปรากฏว่าล้นเลยนะครับ เข้าท่วมพื้นที่ชุมชน ซึ่งส่งผลหื้อบ้านเรือนประชาชน พื้นที่เศรษฐกิจ สถานที่ราชการได้รับผลกระทบอย่างหนัก ขณะตี้ในบางจุดตำบลช่างเคิ่ง ตำบลท่าวังผา น้ำยังไหลเข้าท่วมพื้นที่ตางการเกษตร ก่อหื้อเกิดความเสียหายต่อผลผลิตและทรัพย์สินของจาวบ้าน โดยฝ่ายปกครองอำเภอแม่แจ่มพร้อมเจ้าหน้าตี้กองร้อยอาสาฮักษาดินแดนแม่แจ่มตี้ 7 ลงพื้นตี้จ้วยเหลือประชาชนทันที ทั้งการเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นตี้สูง รวมถึงการอพยพกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงวัย ละอ่อน ผู้พิการ ไปอยู่ในพื้นตี้ปลอดภัย นอกจากนี้ยังได้มีการประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดกำลังและเครื่องมือสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนที่ครอบคลุมและทันท่วงที พร้อมทั้งมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เกียมฮับมือหากมีฝนตกหนักในพื้นตี้